HonkaiStarRail วันนี้เราอยู่กับ Light Cone อย่าง Destiny Test for Workwen Light Cone ที่จะเปลี่ยน MC สายอนุรักษ์ของทุกคนเนี่ยให้กลายเป็น MC สายปัญญา สวัสดีฮะเรา MawMeow ch เองก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาคลิปนะฮะเราขอฝากสปอนเซอร์อย่างร้านเติมเกม Mello Topup ร้านเติมเกมราคาถูกที่สามารถเติมได้ทั้ง Genshin Impact HonkaiStarRail และเกมอื่นๆอีกมากมาย ง่ายๆเพียงแค่แอดไลน์และใช้เพียงแค่เลข UID ก็สามารถเติมได้แล้ว สะดวกและปลอดภัย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะฮะซึ่งอย่างแรกนะฮะเราขอเตือนทุกคนไว้ก่อนนะฮะว่าสายที่เราจะปั้นในวันนี้เนี่ยมันเป็นสายค่อนข้างที่จะแปลกพอสมควร ซึ่งเราแนะนำว่าถ้าใครของไม่พอหรือไม่ได้อวยจริงเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งปั้นตามก็ได้นะฮะ และก่อนอื่นนะฮะเรามาดูที่ Light Cone กันก่อนเลยดีกว่านะฮะว่า Light Cone อันนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรและหาจากไหนได้บ้าง ซึ่ง Light Cone อันนี้เนี่ยเป็น Light Cone สายฟรีที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch 2.0 นี้ โดยเราเนี่ยสามารถแลกรับได้จากร้าน Forgotten Hall หรือหลังจากที่เราจบ quest เนื้อเรื่องใน patch 2.0 เราก็จะได้ฟรีมาอันหนึ่งนะฮะซึ่งความสามารถหลักๆของ Light Cone อันนี้เนี่ยนอกจากบวกค่าต้านทานสถานะให้กับผู้สวมใส่แล้วเนี่ยยังเปลี่ยนค่าพลังป้องกันของผู้สวมใส่เนี่ยให้กลายเป็นโบนัส damage ได้อีกด้วย ซึ่งตัวละครที่เน้นในเรื่องการใส่ค่าป้องกันและมีตัวคูณเป็นค่าป้องกันเนี่ยในเกมนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของ MC ไฟ 7 มีนาแล้วก็ทางฝั่งของ J พาดแต่ตัวละครที่ดูจะทำ damage ได้มากที่สุดเนี่ยเห็นจะเป็นแค่ MC ไฟตัวเดียวนะฮะส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยเน้นในเรื่องของสายป้องกันและการสร้างสถานะซะมากกว่า ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าทำไม MC ไฟเนี่ยถึงสามารถปั้นเป็นสาย damage ได้ ซึ่ง skill หลักๆที่เราจะใช้เป็นการทำ damage ของ MC ไฟเนี่ยจะอยู่ที่ skill ท่าไม้ตาย โดยท่าไม้ตายของ MC ไฟเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage แบบหมู่ใส่ศัตรูทุกตัวบนสนาม ซึ่งตัวคูณ damage ของ skill นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษมากกว่าตัวละครอื่นๆนะฮะ เพราะว่า MC ไฟเนี่ยใช้ตัวคูณทั้งค่าพลังโจมตีและค่าพลังป้องกัน แต่หลักๆแล้วเนี่ยจะใช้ตัวคูณตามค่าพลังป้องกันซะมากกว่า และนอกจาก skill ท่าไม้ตายที่เป็นการทำ damage หลักแล้วนะฮะก็จะมีในเรื่องของการทำ damage จาก skill พรสวรรค์ ซึ่งพรสวรรค์ของ MC ไฟเนี่ยเมื่อเก็บ stack ครบแล้วก็จะทำให้ MC ไฟเนี่ยสามารถโจมตีแบบเสริมพลังได้ ซึ่งจะทำ damage ใส่ศัตรู1ตัวนะฮะและกระจายไปโดนตัวข้างๆ ซึ่งตัวคูณของการโจมตีแบบเสริมพลังนี้เนี่ยก็ใช้ตัวคูณเป็นทั้งค่าพลังโจมตีและค่าพลังป้องกันเช่นกัน ก็เรียกได้ว่าเดิมทีแล้วเนี่ย MC ไฟนั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้กลายเป็นอนุรักษ์สาย damage ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ เพียงแค่ว่ายังไม่มี Light Cone ไหนที่เหมาะสมจะกลายเป็นสาย damage นั่นเอง ซึ่งของเก่าเนี่ยเดิมทีแล้วก็จะมี Light Cone อย่างทางฝั่งของ Light Cone จาก Battle Pass อันเดียวนะฮะที่จะพอเล่นเป็นสาย damage ได้ แต่การมาของ Light Cone อันนี้เนี่ยก็จะทำให้คนที่เป็นสายฟรีเนี่ยสามารถปั้น MC ไฟให้กลายเป็นสาย damage ได้เช่นกัน โดยตำแหน่งของ MC ไฟเนี่ยเราสามารถเล่นได้ทั้ง Main DPS และตัว Sub DPS ในตัวเดียวกัน แต่หลักๆแล้วเนี่ยเรามองว่าเหมาะกับตัว Sub DPS ซะมากกว่านะฮะ เพราะ MC ไฟเนี่ยนอกจากทำ damage ได้แล้วยังสามารถแทงมอนและแจกโล่ได้อีกด้วย ถึงในเรื่องของการแจกโล่เนี่ยอาจจะแจกได้ไม่เยอะแต่ MC ไฟเนี่ยสามารถแจกโล่ได้ถี่มากๆเลย ซึ่งจากที่เราลองมาแล้วเนี่ยในการจัดทีม MC ไฟโดยที่ไม่ใส่ตัว heal แม้แต่ตัวเดียวเลยเนี่ยโล่ของ MC ไฟเนี่ยก็เพียงพอที่จะรับ damage จากการโจมตีจากมอนใน Pure Fiction ได้สบายๆเลยนะฮะแต่ในกรณีที่คุณเอา MC ไฟไปเล่นใน Memory of Chaos หรือเอาไปตีบอสที่มี damage หนักๆเนี่ยโล่ของ MC ไฟก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะรับ damage พวกนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เอาไปใช้ให้มันถูกที่แล้วกันนะฮะทีนี้เรามาดูที่วิธีการเล่นของ MC ไฟกันบ้างดีกว่านะฮะ โดยการเล่น MC ไฟหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นไปในเรื่องของการใช้ท่าไม้ตายและการโจมตีปกติแบบเสริมพลังเป็นหลัก ซึ่งการโจมตีปกติเนี่ยให้หลายๆ คนดูที่ stack ของ MC ไฟด้วยนะฮะว่ามี stack พอใช้อยู่หรือเปล่า ถ้ามี stack เนี่ยก็ให้เราทำการโจมตีปกติไปเลย แต่ถ้าไม่มี stack เนี่ยก็ให้กด skill ต่อสู้เพื่อดึงมอนมาโจมตีเพื่อเก็บ stack ใหม่อีกรอบนะฮะโดยการโจมตีแบบเสริมพลังของ MC เนี่ยเราสามารถได้มาจาก 2 ที่นะฮะนั่นก็คือ stack ของ MC ไฟกับหลังจากที่ MC ไฟเนี่ยใช้ท่าไม้ตายแล้ว MC ไฟเนี่ยก็จะได้รับการโจมตีแบบเสริมพลังมาฟรีอีกหนึ่งครั้งนั่นเอง ต่อมาในส่วนของทีม ทีมเนี่ยเราสามารถจัดได้ 2 แบบนะฮะนั่นก็คือการเล่น MC ไฟเป็นตัว damage หลักไปเลย เราก็จะใส่ MC ไฟและตัว support อีก 3 ตัว แต่สำหรับใครที่เล่น MC ไฟเป็นตัว sub DPS เนี่ยก็สามารถจัดให้ MC ไฟนั้นอยู่ในตำแหน่งตัวแทงและตัวแจกโล่ก็ได้เช่นกัน ทีนี้เรามาดูวิธีการปั้นตัวละครกันต่อเลยดีกว่านะฮะ Light Cone ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องเป็นทางฝั่งของ Destiny Trade of Forever relic เนี่ยสำหรับสาย damage นะฮะ ถ้าเป็นเซตเนี่ยเราแนะนำทางฝั่งของเซต4ควอนตัมซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่าตัวสาย damage ทุกตัวในเกมนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ หรือถ้าใครไม่มีเนี่ยสามารถใส่เป็น 2 ไฟ 2 พลังป้องกันก็ได้เช่นกัน และในส่วนของ relic 2 ชิ้นเนี่ยเราแนะนำเป็น Inert หรือถ้าใครจะใส่เป็นทางฝั่งของ Firmament ก็ได้เช่นกันนะฮะ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะฮะสำหรับใครที่จะใส่ Firmament ก็คำนวณความเร็วดีๆนะฮะ เพราะว่า MC ไฟเนี่ยมีความเร็วพื้นฐานแค่ 95 หน่วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแค่รองเท้าอันเดียวความเร็วมันไม่ถึง 135 แน่นอนนะฮะ ต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของออฟหลัก ออฟหลักในส่วนของเสื้อแน่นอนนะฮะว่าต้องเป็น cri rate ไม่ก็ cri damage แต่หลักแล้วเนี่ยเราแนะนำเป็นทางฝั่งของ cri rate ซะมากกว่านะฮะ เพราะว่าการโจมตีของ MC ไฟเนี่ยเป็นการโจมตีเพียงแค่ฮิตเดียว ถ้ามันไม่ติด cri ขึ้นมาเนี่ยหงอยเลยนะฮะ ในส่วนของรองเท้าเนี่ยเราแนะนำเป็นความเร็วนะฮะ หรือถ้าใครอยากแรงจริงๆเนี่ยก็สามารถใส่เป็นพลังป้องกันได้นะฮะ แต่ทีมของเราเนี่ยจำเป็นต้องใส่แอสตามา buff ความเร็วให้กับเราด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยต่อให้เราใส่รองเท้าความเร็วความเร็วของเราเนี่ยก็ไม่ถึง 128 อยู่ดีนะฮะ ความเร็วจะอยู่ที่ 120 เป๊ะๆเลยถ้าเราไม่มีออฟรองเป็นความเร็ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัว buff ในทีมของเราเนี่ยก็ให้ใส่เป็นเซต Messenger ด้วยก็จะดีมากๆเลยนะฮะ ในส่วนของเชือก เชือกเนี่ยเราแนะนำเป็นทั้งพลังป้องกันและทางฝั่งของฟื้นฟูพลังงานเลยนะฮะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากใช้ท่าไม้ตายบ่อยๆเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ฟื้นฟูพลังงาน แต่สำหรับใครที่อยากตีแรงๆเนี่ยก็ใส่พลังป้องกันไปได้เลยนะฮะ แต่หลักๆแล้วเนี่ย damage มันก็ต่างกันไม่มากหรอกฮะ และสุดท้ายนะฮะในส่วนของลูกแก้ว ลูกแก้วก็แน่นอนนะฮะว่าเป็นตัว damage เนี่ยก็ต้องใส่โบนัสความเสียหายไฟนั่นเอง แต่ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ MC ไฟสายอนุรักษ์ที่กลายเป็นสายปัญญา เอาเป็นว่าสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถปั้นตามกันได้นะฮะถ้าของเหลือและอวยพอ แต่สำหรับใครที่เป็นสาย meta เนี่ยก็บอกไปเลยนะฮะว่า MC ไฟเนี่ยไม่ใช่ meta แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าหาว่าเราไม่บอกละกันนะฮะแต่เป็นว่าถ้าใครมีสายอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ที่ใต้คลิปนะฮะเราอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว แต่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะเจอกันที่คลิปหน้าแล้วเจอกัน